ทางด้านของท่านนายกเมืองพัทยาพร้อมแล้วที่จะรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์จากสหพันธรัฐรัสเซียจากมอสโกมาที่อู่ตะเภาครับ นายปรเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาท่านเปิดเผยบอกว่าการเตรียมการต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของสายการบินอซูแอร์ประเทศสหพันธรัฐรัสเซียนะครับซึ่งมีเส้นทางการบินจากสนามบินเซโวมายังสนามบินนานาชาติอู่ตะเภา ในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้วันเสาร์นะครับที่อาคารพักผู้โดยสารหลังที่ 2 สนามบินนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยา ท่านนายกปรเมศท่านก็บอกว่านี่นับเป็นข่าวดีนะครับของผู้ประกอบการชาวเมืองพัทยาซึ่งช่วงปลายปีจริงๆแล้วเนี่ยในแถบรัสเซียซึ่งเป็นช่วงที่อากาศหนาวมากครับก็จะมาพัทยาช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาแบบนี้แต่เพราะว่ามันมีเรื่องของโควิดเข้ามารวมไปถึงปัญหาเรื่องน่านฟ้าแน่นอนครับทุกคนเข้าใจอยู่แล้วเรื่องของสงครามแต่ว่าปัจจัยปัจจุบันนี้สามารถบินตรงมาได้โดยผ่านโดยใช้ไฟล์แรกเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเมืองพัทยาข่าวดีสำหรับประเทศไทยนะครับซึ่งเมืองพัทยาเองเขาก็พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ที่ผ่านมาก็มีการประชุมบูรณาการกับทางตำรวจภูธรภาค 2 ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีในเรื่องของกลุ่มจีนสีเทาเรื่องยาเสพติดในสถานประกอบการการเปิดการปิดตามกฎหมายอย่างนี้พร้อมทั้งช่วยให้ทุกคนนั้นขอให้ช่วยกันเสริมสร้างภาพลักษณ์เรื่องการท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสถานบันเทิงคุณจะต้องไม่มีเรื่องของยาเสพติดอาวุธปืนการค้ามนุษย์ท่านนายกปรเมศท่านก็คิดว่าการท่องเที่ยวของพัทยาก็จะเป็นการท่องเที่ยวที่มีหลากหลายรูปแบบทั้งกลางคืนก็มีกลางวันก็มีพร้อมที่จะรองรับแบบครอบครัวด้วยท่านบอกว่าเมืองพัทยาก็พร้อมรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองพัทยาทุกสาขาอาชีพนะครับ
แหมพูดถึงพัทยานะครับถ้าพูดถึงพัทยาครับเขามีเพลงเพลงหนึ่งถ้าคุณอยากไปพัทยาต้องแวะไปที่สวนนงนุช
ฮะ โอ้โห
นะฮะด้านสวนนงนุชพัทยาครับก็ต้อนรับคณะเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำประเทศไทยครับไปเยี่ยมชมสวนสวยพร้อมปลูกต้นไม้บริเวณสวนรุกขชาติโดยมีคุณกำพลตันสัจจาครับประธานสวนนงนุชพัทยาครับให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐ อิสลามอิหร่านประจำประเทศไทยและคณะนะครับเขาก็พาชมสวนสวยกว่า 50 สวนเลยนะครับบนพื้นที่กว่า 1,700 ไร่ แล้วก็ชมเนอร์เซอรี่พันไม้ต่างๆที่สวนนงนุชได้รวบรวมไว้ไม่ธรรมดาครับ 18,000 ชนิด โอกาสนี้นะครับท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านประจำประเทศไทยก็ให้เกียรติปลูกต้นไม้บริเวณสวนรุกขชาติเชิงเขาบันไดกริดครับตามโครงการปลูกป่าเพื่อการอนุรักษ์ซึ่งก็ได้ร่วมกันปลูกต้นมะขามป้อมยักษ์จำนวน1ต้นพร้อมทั้งถ่ายภาพร่วมกันด้วย
ไปกันต่อที่ฉะเชิงเทรานะครับ ชาวตลาดชุมชนวัดบางปรงแปดริ้วครับฉะเชิงเทราชื่นชมมากเลยนะครับว่าการจัดเอเปกที่ประเทศไทยจบลงได้อย่างสวยงามนะครับมีความภาคภูมิใจที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพที่ดีมากจากการประชุมสุดยอดผู้นำความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปก 2022 ที่ประเทศไทยของเรานั้นเป็นเจ้าภาพปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์แบบท่ามกลางความคาดหวังผลสำเร็จต่างๆโดยเฉพาะด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจด้านการค้าการลงทุนอย่างนี้นะครับ คุณปราโมชชูทับทิมประธานคณะกรรมการวัดบางปรงและตลาดนัดชุมชนวัดบางปรงเปิดเผยบอกว่าเอเปกนี้เป็นจุดศูนย์รวมของการประชุมในทุกมิติมีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยการประชุมครั้งนี้ก็มีการถอดบทเรียนผลกระทบจากวิกฤตโควิดเพื่อมุ่งหน้าขับเคลื่อนการฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะยาวที่สมดุลยั่งยืนแล้วก็ครอบคลุมซึ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาตลาดบางปรงแห่งนี้เนี่ยนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดชุมชนแห่งนี้เป็นอย่างดีแล้วก็ดีใจด้วยที่เรื่องนี้ถูกนำเข้าสู่การหารืออย่างเป็นทางการในการประชุมเอเปก 2022 ในครั้งนี้ด้วยนะครับ